เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย โยมคงจะเห็นเทียนลุกไหม้ไส้เหมือนกับอาตมา แต่พุทธเจ้าท่านต้องการให้เราเนี่ย พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเราไม่ให้ผ่านเลยไป อย่างเทียนก็มีธรรมะ เทียนลุกขึ้นได้ด้วยไขเทียนกับไส้เทียน เหมือนกับคนเราอยู่ด้วยบุญและบาป โยมดูเทียน ธรรมะของพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนประทีปในที่มืด ถ้าไฟดับเราก็อาศัยเทียนนี่แหละ เทียนนี้ถ้าเราถือไปข้างหลังไปบังลม เราก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้ ต้องใช้แสงสว่าง เหมือนกับธรรมะของพระพุทธเจ้า บุคคลผู้มืดบอดหาทางออกกันไม่ได้ ไม่รู้ว่าทางออกของชีวิตคืออะไร ฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าเปรียบเสมือนแสงสว่าง โยมดูเทียนต้นนี้ เทียนต้นนี้มันไหม้ไว ที่ไหม้ไวเพราะว่าไส้มันเนี่ยเอียงไปแถบหนึ่ง เมื่อเอียงไปแถบหนึ่งไอ้ข้างๆก็ร้อน ร้อนก็ลุกหมดไว ถ้าไส้มีตัวกลางอะนะ หรือเราเคยตัดมันก็อยู่ได้นาน เคยตกแต่ง เหมือนกับลูกหลานถ้าเราเคยดูแลอย่างดีมันก็ไม่เป็นเหตุเพศภัยจะต้องไปตาย หรือเทียนนี้มันเอียงไปข้างหนึ่ง ไอ้ต้นไหนที่เอียงไปข้างไอ้ต้นนั้นจะลุกไวเพราะมันไหม้ด้านข้าง หรือคนเราถ้าเดินทางสายกลาง ถ้าเดินทางสายกลางแล้ว มันก็จะอยู่ได้นานลุกได้นาน โยมสังเกตเห็นว่าเทียนแต่ละต้นเนี่ย เจอลมเจอมรสุม ลมพัด เทียนก็สามารถที่จะลุกดับไม่เท่ากัน บางคนก็มีอายุมากอายุน้อย เพราะเจอมรสุมของชีวิต ฉะนั้นเทียนที่อยู่ได้เพราะเทียนที่มีความแข็งแรงหรือมีไส้ที่สามารถจะลุกต่อสู้ลมได้ ชีวิตเราเหมือนกัน ก็จะต้องคอยตกแต่งคอยระมัดระวัง มันอยู่กับความเสี่ยงทั้งนั้นเลย ชีวิตเราเสี่ยงจากอะไร เสี่ยงจากอาหาร เสี่ยงจากโรคภัยไข้เจ็บ เสี่ยงจากอุบัติเหตุต่างๆ ฉะนั้นเทียนที่ลุกได้ตามปกติก็เหมือนกับคนที่ใช้ชีวิตโดยความระมัดระวัง แล้วก็จุดอยู่ในที่ที่ไม่มีลม ฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ยเราจะต้องใช้ชีวิตให้มีความอยู่รอดปลอดภัย ถ้าเราไม่มีความระมัดระวังใช้ชีวิตที่มันเสี่ยง ไม่มีสิ่งที่กำบังบ้าง เราก็อยู่มาได้นาน ฉะนั้นเทียนเนี่ย ไอ้ต้นไหนที่มีน้ำตาเทียนไหลมากๆ ต้นนั้นเขาเรียกว่าน้ำตาเทียนมันร้องไห้ ไอ้ที่ร้องไห้เพราะมันเจอมรสุมมาก เจอแสง เจอความร้อนอยู่ใกล้มาก มันก็มีน้ำตามันร้องไห้มาก ไอ้ต้นไหนที่ไม่ร้องไห้เนี่ยมันก็จะอยู่นาน ฉะนั้นเทียนให้แสงสว่างของชีวิตเปรียบเสมือนธรรมะ อย่างต้นนี้มันลุกน้อยแต่มันอาจจะดับก่อน เพราะไส้มันไม่ตรง มันอาจจะมีความเอ็นเอียง หรือไม่มีความยุติธรรม เดี๋ยวมันก็จม จมน้ำเทียนแล้วมันก็ดับไปเอง แต่ต้นไหนที่มันลุกพอดี รู้จักเดินทางสายกลาง รู้จักน้ำตาเทียนต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้ รู้จักลมมรสุมมาทางไหน เทียนต้นนั้นก็จะอยู่ได้นาน ฉะนั้นเราเกิดมาในโลกนี้ เราควรที่จะต้องเปรียบเสมือนเทียนที่เกิดมาแล้ว หรือถูกจุดมาแล้ว ก็จะต้องให้แสงสว่างให้เต็มที่ เทียนที่จุดแล้วอาจจะไม่มีความจำเป็นสำหรับเวลากลางวัน เหมือนกับคนที่มีความฉลาดแล้ว ไม่สามารถที่จะสอนได้หรืออาจจะรู้บ้างแล้ว ไม่ต้องสอนมาก แต่บางคนก็มีความมืด จะต้องมีการจุดบอกหนทาง เหมือนกับคนที่ยังไม่รู้ เหตุนั้นเราต้องควรที่จะต้องแนะนำอะไรสิ่งที่เป็นโทษ เป็นคุณ อะไรเป็นเหตุ เป็นเพศภัย ที่ทำให้ชีวิตเราดับ เราก็ต้องงดเว้น ฉะนั้นนี้คือธรรมะของเทียน เหมือนกับธรรมะของชีวิตที่เราจะต้องคอยตบคอยแต่งกันอยู่เรื่อย ฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ต้นไหนลุกก่อนหรือลุกช้า มันก็ต้องมีการดับอยู่ดี เหมือนกับคนเราเกิดมา เกิดมาต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ฉะนั้นเราจะต้องรู้จักสู้ต่อมรสุมต่างๆ เมื่อถูกจุดมาบนโลกนี้แล้ว เราก็จะต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด ใช้ปากในทางที่ถูก ใช้ตาในทางที่ถูก ใช้หูในทางที่ถูก ใช้ร่างกายประกอบอาชีพโดยสัมมาอาชีวะ ไม่ทุจริต ไม่คดโกง มีความสำรวมระวัง ฉะนั้นเมื่อเจอมรสุม เมื่อเจอสิ่งที่ไม่ดีชาติก่อนที่เราทำไว้ ชีวิตเราจะได้ไม่ดับ ฉะนั้นให้ญาติโยมได้ทราบได้พิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนแล้วแต่มีธรรมะ เราสามารถจะพิจารณาได้ เราสามารถจะใช้วิธีการที่จะพิจารณาได้ บางทีเราอยู่หน้าพระพุทธ เราก็ไม่ได้สังเกต เพราะธรรมะพุทธเจ้าบอกอยู่ทุกที่ อยู่ทุกเวลา ถ้าเรารู้จักพิจารณา ถ้าเรารู้จักนำมาใช้ ถ้าเราใช้สติแล้ว ธรรมะจะมีทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นเทียน ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศสัตว์โลก นี่ดูนี่ อันนี้มันเอียง มันมีน้ำตามากแล้วมันก็จะหมดก่อน เหมือนกับคนเรา ถ้ามีความซื่อตรงไม่เอ็นเอียง ก็จะอยู่ได้นาน ฉะนั้นเราต้องตกแต่งชีวิตของเราเหมือนกัน เจริญพร